ยังอยู่กับวง Isn't ตรงนี้นะครับ การที่เป็นวงดนตรีที่มีอายุยืนยาวมาถึง สี่สิบ ปี แล้วมีการมีแต่ละยุคแต่ละยุคของวงด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องว่าการทำผลงานอัลบั้มออกมาเนี่ย มันเริ่มต้นกันยังไงฮะ อัลบั้มแรกของ Isn't จริงๆนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ ไม่ไม่นับแผ่นเสียงที่เราพูดถึงกัน
เอ่อสมัยก่อนไม่มีไม่มีอัลบั้มนะฮะคือเขาจ้างมาว่า
อืม
เอ่อทำเป็นเสียงให้ผมชุดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็แล้วก็ออกเป็นเสียงไป
ครับ
จ่ายเท่านี้จบ
จบ
ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น
ก็คือเหมือนสร้างบ้านให้เสร็จเรียบร้อย
ครับ
ไม่ได้ถือลิขสิทธิ์ร่วมด้วย ไม่ได้เป็นเจ้าของร่วมด้วยเลยครับผม
ไม่มีครับ แล้วก็จะเริ่มจะมีที่ว่าเอ่อเป็น ใน เป็นค่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือ
นะฮะ
เอ่อทำกับ Butterfly
Butterfly
ครับ Butterfly
ก็คือตอนนั้นก็เป็นสถาบันหนึ่งใช่ไหมฮะสถาบันดนตรีหนึ่ง
ครับ ครับ
จะเรียกว่าค่ายก็ไม่เชิงหรือเปล่าฮะ
ก็สมัยนั้นก่อนแกรมมี่นะ
เป็น
มัน
ก่อนจะมีแกรม
Production House
ฮะเป็นฮะเป็น
มี่ด้วย
ถือว่าเป็น Production House ครับ
โรงเรียน ดนตรีฮะ
เป็น Production House
ตอนนั้น
ครับ
ครับผม
ก็ทำหนึ่งชุด
หนึ่งชุด
นะฮะ เอ่อชุดนั้นมีเริ่มมีเอ่อเป็นเทปคาสเซ็ตแล้ว
มีใครบ้างฮะตอนนั้น ยังเป็นเซนนี้ยังฮะ
ไม่ใช่ชุดนี้เลย ตอนนั้นยังไม่มีเซตนี้ฮะ
ครับ
ตอนนั้นยังเป็น
พี่ป้อมพี่โต๊ะ
วสันต์เอ่อเอ่อจะมีช่วงหนึ่งป้อมออกไปแล้วฮะ
ครับ อ๋อ พี่ป้อมออก
ป้อมออกไปอยู่กับพี่เต๋อ
อ๋อ ไปทำวงกับพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์
ไปอยู่กับ เอ่อไม่ใช่วงครับไปเล่นกับโอเรียนเต็ลฟัง
อ๋อวง
ที่เมืองไทยครับ
ครับครับครับ
ออกไปอยู่พี่เต๋อแล้วก็ยังโต๊ะก็ยังอยู่ก็เลยทำมามีโต๊ะมีผม
ฮะ
พี่เกียก
มีเกียก
มันโด
มันโด มันโดแล้วก็ติ๊ก
ติ๊กชิโร่
ติ๊กติ๊กเปรโต
เออเอาละ ตอนนี้ผมเริ่มงงๆแล้วแต่ละคนนี้ก็ก็คือตอนนี้ก็ยังเป็นนักดนตรีกันอยู่
นะ ครับ
ในส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่แล้วก็หยุดไปแล้วก็มีครับ
อยู่ไปแล้วก็มี
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็มีห้าคน
แล้วมีเพลงอะไรที่แบบโดนๆดังๆเลย
แล้ว ไม่โดนเลยฮะ
เจ้าโต
ฮะ ไม่มีเหรอพี่ Butterfly ด้วยนะ
มีมี มีมีเจ้าโตเพลงหนึ่งมั้งฮะ
ผมจะเล่าให้ฟังครับว่า
มีกระเป๋ารถเมล์ชื่อว่าเจ้าโต
ใช่ผมจะเล่าให้ฟังชุดบทเพลงเนี่ย
ฮะ นะฮะ
ก็ วัสันร้องหมดแปดเพลงพี่เกียกร้องเพลงพี่พศร้องเพลงแต่เพลงที่ดังที่สุดคือเพลงพี่พศร้อง
ครับ ครับ เจ้าโตเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
มีกระเป๋ารถเมล์ชื่อว่าเจ้าโต ชอบคุยโวจนทั่วว่าข้านี้ใหญ่ ตลอดท่าช้างปากน้ำไม่กลัวใคร รถคันไหนแสงรถข้าเป็นหน้าดู จนวันหนึ่งก็มาถึงวันรถติด ในชีวิตนี้เจ้าโตไม่ลืมลารถแอกสายปอแปดแล่นตามมา ความรักหนาเริ่มต้นมาก็ตรงนี้
แต่ผมก็ชอบนะผมฟังแล้วผมผม
ทางบัตเตอร์ฟลายก็เลยงงโอ้ยจะโปรโมทยังไงดีเนี่ย พี่พศเองก็ไม่เคยร้องเพลง
นะฮะ
ร้องเพลงแรกดังเลย
เอ๊ะ
ไม่ดังนะมันบังเอิญมัน
ดังสิเปิดวอลลุ่มเยอะๆก็ดัง
ถ้ามันดัง
ดังก็พี่ผมผมผมตามหลังมาเยอะผมยังจำได้เลยฮะเพราะเพลงมันมีเนื้อหาแล้วก็
เออ ดังนะดังดัง
มันเหมือนเป็นเพลงเพื่อชีวิตเลยนะพี่
ใช่
เออชีวิตกระเป๋ารถเมล์
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ทีนี้ต้องให้เครดิตพี่เขตพี่เขตอารันเป็นคนเขียนเนื้อ
ใคร อ๋อ พี่เขตเขียนเนื้อเลย
ใช่ พี่ชายผมแต่งทำนอง
เขตอรัญเลิศพิพัฒน์นะครับจริงๆแล้วคิดถึงจังน่าจะได้สัมภาษณ์ท่านมากเลยแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วนะฮะทิ้งผลงานเพลงดีๆไว้เยอะแยะมากแล้วเป็นเพลงที่มีสาระมีเนื้อหาที่แหวกแหวกแนวไปจากเพลงในยุคเดียวกันกับที่ที่ท่านเขียนนะครับผมเจ้าพี่พจน์ร้องเจ้าโตแล้วพี่ติ๋มร้องเลยฮะ
ตอนนั้นติ๋มยังไม่ได้มา
ชุดตอนนั้นผม
อ๋อยังไม่ได้มาครับ
อ่าผมมาเข้าชุดนี้เหมือนกันตอนเข้าอัดเสียงเสร็จแล้วแล้ว Isn't ต้องไปออกทีวีรายการน้ำแข็งใสน้ำหวาน
อ่า
แล้วผมกดว่า เออแรกๆเนี่ยเขาให้ผมมาแทนพี่เกียกสิบห้าวัน
นะฮะ นะฮะ
ที่พัทยาผมก็ไปเล่นแทนพอถึงวันที่สิบสี่วันรุ่งขึ้นต้อง พี่เกียกบอกว่าเออติ๋มเล่นยาวไปเลยผมก็เลยเล่นมาเรื่อยเลย แล้วก็ต้องไปออกรายการ ต้องมีเพลงที่พี่เกียกร้องผมเลยต้องเข้าไปอัดเสียงใหม่โดยเป็นเสียงผมร้อง
เป็นร้องเพลง
ชื่อเพลงสุขาใจ
สุขาใจ
ต้องร้องออกรายการน้ำแข็งแสนหวาน
ครับสุขาใจนี่เป็นไงพี่
รักไม่เป็นสักทีรักไม่มีแน่นอน ไม่ดังครับไม่ดังสู้สู้เจ้าโตไม่ได้
เป็นเป็นเป็นเรื่องราวก็คือเป็นรักๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรัก
ก็ไม่หวานครับเพลงเพลงเพลงเร็วเลยอ่า
น่ารักน่ารักทะเลนทะเลน นะฮะ
เพลงทะเลนนะครับ
ครับผม
ก็ชุดบทเพลงก็เข้ามาตอนนั้นพอดีก็เล่นยาวมาเรื่อยเลย
ครับ
จน เล่นมาสักพักหนึ่งก็ออกไปอยู่เชียงใหม่ผมออกไปอยู่เชียงใหม่ กลับมาทำงานกับแกรมมี่อยู่ดีมีโทรบอกว่า ติ๋มมาเล่น Isn't ไหม
ผ่านไปกี่ปี
นี่ก็นานเหมือนกันนะครับผมออกไปประมาณสามสี่ปีสี่ห้าปีอะไรเงี้ยจำไม่ได้ละ
ออกไปอยู่เชียงใหม่
ใช่ครับ
เฉยๆเลยอ่ะ
ใช่ออกไปอยู่เชียงใหม่สามปีแล้วก็กลับมาทำงาน เขียนเพลงที่แกรมมี่
ฮะ ครับ
ก็พี่ติ๊กตอนนั้นเป็นโปรดิวเซอร์ชุดลอยตัวโทรมาติ๋ม เข้ามาคุยหน่อย เล่นกับวง Isn't ไหม ตอนนั้นเราเขียนเพลงอยู่ผมก็คิดว่าอ้าวเอาเอาโอเคทำเพลงให้ Isn't
เออ
ผมกดที่ไหนได้อ้าวได้ต้องเข้ามาเล่นต้องเข้ามาร้องด้วยบอกเฮ้ยผมไม่เคยร้องเพลงไทยเลย
<laughs>
อัดเสียงวันแรกเขาเช็คสายลำโพงกันใหญ่ว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันพลาพลา
อืมขนาดนั้นเลย
จริงๆจริงๆผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็ร้องของผมไปเรื่อยเพราะว่าเออปล่อยมันร้องกับเสียงเป็นแบบนี้
<laughs> ครับ นะฮะ นะฮะ แล้วแล้วนั่นนั่นคือกับ Butterfly ก็ก็พี่พี่
อันนี้ตอนนี้เข้าไปอยู่ เอ วี ละชุดลอยตัว
แล้วระหว่างระหว่าง Butterfly กับ เอ วี มีอะไรแทรกไหมฮะ
ไม่มีเลยนะ
ก็
อ๋อมีกีตาร์โต๊ะ
มั้ง
เออ
กีตาร์โต๊ะมาก่อนไหม
อืมกีตาร์โต๊ะอ่า
มากีตาร์โต๊ะก่อน
กีตาร์โต๊ะอ่าเกิดมี
มีก็
อ่าใช่ใช่ใช่ทำ
ก็มีอุบัติเหตุ
ก็
กีตาร์โต๊ะ
บางอย่าง
ก็ยังอยู่แล้วก็ โต๊ะก็เลยพอป้อมออกไปแล้วป้อมก็ไปออกอัลบั้มเอง
อ่า คือเอางี้เดี๋ยวทวนกลับดึงกลับมาก่อนก็คือในอัลบั้มที่ออกกับ Butterfly ตอนนั้นพี่โต๊ะยังอยู่
ครับอยู่ครับ
แต่พี่ป้อมออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับ
ออกไปอยู่กับพี่เต๋อ
ครับ
ครับผม แล้ว
พอจากนั้นใช่มีกีตาร์โต๊ะ
แล้วก็
นะฮะ
ตอนนี้โต๊ะก็เลยอยากเป็นศิลปินเดี่ยวบ้าง
นะฮะ
ก็เลยออก วสันต์กับ Isn't
วสันต์กับ Isn't
นะฮะก็เป็นชุด
ชื่อชุดกีตาร์โต๊ะ
กีตาร์โต๊ะ
กีตาร์โต๊ะ
กับ ชุดขึ้นโต๊ะ
ขึ้นโต๊ะ
พี่โต้ชุดสอง
ผมก็ทันทั้งสองชุดนะ
อันนี้อยู่แกรมมี่
เอ๊ะผมทันนะตอนนั้น
อันนี้อยู่แกรมมี่
ตอนนั้นอยู่แกรมมี่แล้วใช่ไหมฮะ
ขึ้นโต๊ะ ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยฮือฮาเท่าไหร่
ฮะ
ป้อมก็เลยมา <coughs> ชวนโต๊ะใหม่
ฮะ
แล้วก็เลยไปอยู่ กับอัศนีเลยก็เป็นอัศนีวสันต์ก็
ฮะ
ก็เลย โด่งดังไปเลยฮะตอนนี้ทางนี้ก็เลย
อ๋อ
เล่นเล่นประจำไปเรื่อยๆแล้วก็มีบริษัท
ครับ
เอ วี มาติดต่อนี่ให้ติ๋มเล่าต่อ
เจ้าของบริษัทนั้นรู้จักกับแจ๊ส
ครับ
ก็มาชวน Isn't เล่นมาชวน Isn't เข้าไปเป็นศิลปินเบอร์แรกของเขา
เออ
ที่ทำออกมาชื่อชุดลอยตัว
ลอยตัว
ก็ขายดิบขายดีอยู่
เพลงอะไรเด่นฮะเพลง
ก็เพลงอยากบอกให้รู้ครับ
นั่นแหละก็อาจจะให้ตอบแหละมันร้องยังไงครับพี่ เดี๋ยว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 มีมี
ผมร้องไม่ค่อยเป็น
ไอ้เพลงนี้เพลงนี้พี่ติ๋มร้องด้วยฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
แต่งเองด้วยแต่งเอง
ก็
แต่งเองด้วย
อยากบอกให้รู้ อยากจะบอกเอาไว้ อยากเปิดหัวใจ แม้ว่าเธอไม่อยู่รับฟัง รู้ ว่าสายเกินไปจะบอก ทั้งรู้ไม่มีประโยชน์ ก็จบไปแล้วจะหวังอะไร แต่ขอ ให้รู้ความจริงสักอย่าง ที่ค้างที่คาในใจ อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรู้ รักเธอ
ก็ฟลุกมากที่เป็นอย่างนั้นละกัน
แต่มันดังนะพี่ผมผมจำได้นะเพลงนี้
ก็ ถ้าดังมากก็ลดวอลลุ่มเอา
โอ้โห ดังน่าฟังครับแหม
ก็อยู่ เอวี มาสองชุด
ครับ
มีชุด ลอยตัวกับชุดทศนิยม
ทศนิยม ทศนิยมเป็นยังไงครับ
ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ครับ
แล้วแล้วแล้ว
ก็มีมีเพลงที่แจ๊ดร้องดังที่สุดชื่อเพลงเพิ่งรู้
คอนเซปต์ อ๋อ ผู้รู้
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เพิ่งรู้ครับ
ก็อยู่กับ เอ วี มาสองชุด
แล้วก็กลับมาแกรมมี่อีกว่า
ไม่ได้กลับแล้วครับ
ไม่เห็น
แกแกไม่
ยังทำงานส่งๆอยู่ป่ะฮะ
ใช่ครับก็เป็นฟรีแลนซ์ไป
ใช่ครับ ฟรีแลนซ์ไปครับผม เออ
แต่ไม่มีโอกาสให้เขียนให้สุเมธนะเพราะว่าเขาเขียนเอง
ผมก็ไม่ได้อยู่ค่ายแล้วครับพี่ ไม่อยู่แล้วครับผม
ก็หลังจากนั้นก็ เล่นกันคืนกันมาตลอดครับก็เล่นอาทิตย์ละวันสองวันมั่งก็ยังรวมกลุ่มกันอยู่
ครับ
จน
แกมมี่มา จะทำอัลบั้มคู่ที่แบบเนี่ย
อ่า อ่าใช่ใช่หลังจากนั้นก็กลับไปอยู่แกรมมี่ตอนเป็น
อืม
แหวนออฟโรด acoustic style Isn't นั้นทำคู่กับแหวน
อืม
ออกมาสองชุดแหวนหนึ่งแหวนสอง
อืม
คู่กับ Isn't เอาเพลงเก่ามา
เอาเพลง
cover หมดเลย
เอาเพลงทั่วๆไปมา cover ใหม่
อ๋อเพลงทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงของแกรมมี่เหรอฮะหรือว่าเป็นเพลงแกรมมี่
อ่าเป็นเพลงเก่าๆเลยครับแล้ว
เพลงเก่าๆครับเพลง
เพลงเก่าๆเลย
ก็ของ ของ Isn't ชุดเก่าๆอะไร
ใช่
ของ Isn't ด้วย
ด้วยครับ
ครับ
ฮะก็เอามาทำคู่กับแหวนแล้วหลังจากนั้นหายเงียบไปเลยครับ แล้วที่ช่วงที่หายไปนั่นคือผมไปต่างประเทศอยู่ต่างประเทศไปสองปีก
อ้าว
็ตอนนั้นต้องให้แจ๊ดเล่าแล้วช่วงที่ผมอยู่ต่างประเทศ
ครับ แล้วอยู่ๆไปไหนอะฮะ
ไปอินเดียครับผมไปอินเดีย
อยู่ๆทิ้งวงไปเลยเหรอพี่
ขายโรตี ขายโรตี
อ่าไป
ขายโรตี
เฮ้ยอินเดียไม่มีโรตีนะที่เรากินกินกันอยู่ไม่ใช่นะเป็นของพวกปากีสถานอ่าฮะ
ครับ คนละแบบเลยใช่ไหมฮะเออ
ไม่มีไม่มีโรตีใส่นมไม่มี
โอเคงั้นงั้น งั้นพี่แจ๊คครับเป็นไงฮะหลังจากที่พี่ติ๋มทิ้งเราไป
เดี๋ยวตอนก่อนผมจะไปอินเดียเนี่ยผมผมก็บอกว่าหาคนมาหาหาคนมาเล่นแทน
อ่าก่อนก่อนจะไป ฮะ
ทุกคนไม่เอาบอกว่าเพราะว่าคนจะมาแทนเนี่ยหายาก
อืม
ตัวเล็กมีไฝด้วยก็กลัวไม่เหมือนก็เลย
อืม อืม
Isn't ก็เลยหยุดเล่นไปก่อน
อืม
อ่าให้แจ๊ดเล่าต่อ
ก่อนจะไป <laughs> มีทิ้งท้ายครับพี่แจ๊คครับ
ครับแต่ทุกคนก็ดีใจที่แกไป
อ้าว
โอ้
จะได้พักกันเพราะเหนื่อยกันมามากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับเรื่องเรื่องช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ว่าต่างคนก็ต่างมี เหมือนกับถ้าจะเรียกอิ่มตัวมันก็ยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าใครไปทำนู่นทำนี่ก็แยกย้ายไป
เออ เออ
แต่ผมก็ backup พี่จิ๋วก็ไปเล่นกับวงเพื่อนอ้นก็ไปนั่งทำนู่นทำนี่ส่วนตัวพี่พศก็ไป back ให้คนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ย
เออ
ก็พอแยกกันไปแล้วสักพักหนึ่ง เออเออเราก็ เราก็ยังทำในเรื่องอ่าห้องอัดก็มีความคิดว่ายังไงเราก็ต้องทำขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อเป็นกระแสแล้วก็เราก็เกาะกลุ่มกันไว้อะไร
เนี่ย ให้ให้ชื่อ Isn't นี้ยังคงอยู่
ครับแล้วก็โดยที่ว่าเออมีพี่ป้อม
ครับ
พี่ป้อมดนูอ่ะ
อ๋อดนู
อาจารย์ดนูฮัตตกูล
อ่าใช่
ดนูอาจารย์
ครับ
อาจารย์ดนูอ่ะ
ดนูอาจารย์ดนู
อ๋ออาจารย์ดนูแกชื่อชื่อป้อมเหมือนกันเหรอฮะผมเพิ่งทราบครับผมอาจารย์ดนูฮันตระกูลนะฮะ
ใช่ครับ แกแกก็เลยติด ประมาณว่าเลยติดต่อมาว่าเอออยากจะทำกับ Isn't สักชุดหนึ่ง
ครับ
ทีนี้จะมีแนวโน้มว่ายังไงบ้างพวกเราก็ไปคุยกันตอนนี้พี่ตึ๋มก็ยังอยู่ที่อินเดีย
ครับ
เพียงแต่ว่าประมาณว่าเราไปคุยให้เสร็จก่อนแล้วก็จะปรึกษาแกก็เมลกันไปเรื่อยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เลยบอกว่าพอเริ่มเข้ารูเข้ารอยแล้วก็เออชวนแกกลับมาว่าเออพี่มีอย่างเงี้ย มาทำกันต่อแล้วกัน
เออ
นั่นแหละครับ ก็จะเป็นชุดตามน้ำ
ครับ ตามน้ำ
ครับ
อัลบั้ม
ลอยตัวทศนิยม แหวนหนึ่งแหวนสอง
ครับ
ตามน้ำนี่ก็งานไม่ได้น้อยเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบมันหลากหลายมากนะฮะที่เหมือนกับไปเจอคนนู้นคนนี้คนนี้แล้วร่วมงาน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมข้ามไปชุดหนึ่ง
ครับข้ามชุดไหนครับ
เออคือก่อนที่พี่ติ๋มจะไปเนี่ย
นะ
คือว่าเราก็มาค่อยๆทำกันว่า
เนาะสง
เอ้ยไหนๆมันก็ช่วงเงียบแล้วไง
ฮะ
แล้วก็แต่งเพลงกันมานั่งทำเป็นตั้งชื่อชุดอสงไขย
อ๋อนั่นทำเองนั่นทำเอง ทำเองทำเอง
อสงไขย
ใช่ทำกันเองทำกันเองเลย
ขายเอง
เรื่องราวเป็นยังไงฮะคอนเซปต์ชื่อมันโอ้โหอลังการ
คือ มันคิดว่ามันคงแบบเป็นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเอ้ยพวกเรายังไงก็ต้องมันคงจะอยู่ในวังวนอะไรลักษณะเนี้ยก็คือแบบจัดคอนเสิร์ตกันเองประมาณนึงคือแบบว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ย
ยาวนาน นะฮะ เออ เออ ครับ
นั่นแหละก็พอสุดท้ายนะแล้วก็ไม่ได้ทำละ
ไม่รู้จะทำอะไรเลยทำเองขายเองเลย
อ่าประมาณก็ไม่ได้เชิงซีเรียสเท่าไหร่
ก็ขายเยอะนะครับได้ประมาณยี่สิบสามสิบแผ่น
ครับ โอ้โห
ขายกันเองเนี่ย
คูณคูณหมื่นฮะแหม จริงๆก็เป็นเป็นวงที่อยู่ในวงการเพลงไทยมันนานมากเลยนะฮะแล้วก็มีผลงานต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆจริงๆเอ่ออย่างนี้น่าอิจฉามากครับเพราะสุขไม่ได้ปางเองยังอยู่แค่ช่วงเดียวแต่ว่าถ้าเทียบกับพี่ๆแล้วผมแค่เสี้ยวเดียวเองนะที่จะอยู่ในวงการนี้แล้วยังยังมีผลงานต่อเนื่องนะฮะ พรุ่งนี้เราจะมาขยี้กันถึงอัลบั้มที่น่าสนใจอัลบั้มหนึ่งในในในหนึ่งในเหล่าอัลบั้มเหล่านี้ที่พูดพูดถึงมานะครับก็นั่นคืออัลบั้มตามน้ำเรื่องราวจะเป็นยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม